สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับเสี่ยนุ
สวัสดีครับ
โอ้โห มาจากไหนครับเนี่ย
จังหวัดตรังครับผม
มาจากตรังพี่น้อง โอ้โหโทรหาผมตกใจหมดเลย โอ้ย ตกใจมากเพราะอะไร เพราะกลัวมาแล้วจะไม่มีของ มาหารองเท้าอะไรครับ
กับบูธครับ
รองเท้าบูทใส่ไซส์อะไรครับ
39
ผมถามว่าใส่ไซส์อะไรบอก39 40โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย มาเลยครับ มาเลยครับ <laughs> นี่เยอะแยะเลยครับ มาเลือก แล้วก็ได้คู่นี้ครับพี่น้อง แต่ผมอยากให้พี่น้องเห็นความเท่ของเสี่ยนุจากจังหวัดตรังครับ รบกวนยืนหน่อยครับ ดูสิครับพี่น้อง เป็นคนที่ใส่ใจในการแต่งกายมาก เป็นคนที่มีศิลปะ เห็นว่าแต่งมาตั้งแต่หนุ่มๆเลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ตั้งแต่หนุ่มมาถึงตอนนี้มีเมียกี่คนแล้วครับ
เมียคนหลัง
ถามต่อหน้าภรรยา จะไม่ได้ความจริง จะไม่ได้ความจริง ต้องถามรับหลัง
เดี๋ยวตายเลย
นี่